ศรัทธาด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมพ้นทุกข์ตามไปเลย เชื่อพระพุทธเจ้าว่าไม่มีตัวเรา มันไม่เคยมีเราตั้งแต่แรก ทำไมถึงพยายามจะไปดับกิเลสดับเราอีกล่ะ พยายามจะเอาตัวทำให้ไม่มีตัวเราล่ะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นมรรคไหม ไม่เป็น มันผิดทางก็บอกตลอดว่ามันผิดทางก็ไม่กลับขบวนสักทีนึง ใช่ไหม ให้รีบกลับขบวนซะ ไว้ให้มันถูกทาง แล้วทุกคนใกล้สังเกตตัวเอง อะไรที่มันเป็นเยื่อใยอะไรที่มันยังไม่เห็นถูกก็ตรวจสอบตัวเอง มันสำรวจตัวเองว่ายังยึดมั่นถือมั่นอะไรให้เป็นทุกข์อยู่ ตอนนี้มีอาการไม่เข้าใจ ตอนนี้มีอาการปวดตอนนี้มีอาการเมื่อย พอรู้ ในสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งนั้นก็จะคือตกร่วงไหม ตกร่วงก็ไม่ใช่เรา และอีก step หนึ่งคือยังทุกข์พ้นทุกข์ไม่ได้ก็ต้องมา รู้เราผู้รู้ในอาการรู้เราผู้รู้ในสิ่งที่ถูกรู้ เพราะอย่าไปสนใจในสิ่งที่ถูกรู้แต่ให้สนใจผู้รู้ใน สิ่งที่ถูกรู้ งงไหม จะงงไหม อย่าไปสนใจในสิ่งที่ถูกรู้ ความรู้สึกเวทนาสัญญาสังขารเป็นสิ่งที่ถูกรู้รู้แล้ว สิ่งที่ถูกรู้คืออารมณ์ อารมณ์พอใจอารมณ์ไม่พอใจ อารมณ์โกรธ สงบดีไม่สงบดีพวกนี้คืออารมณ์แต่ให้มาสนใจไม่ต้องไปสนใจพวกนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเวทนา ไปสนใจแค่เวทนาแต่ให้มาสนใจว่า เวลาผู้ที่มันรู้แล้วอ่ะมันไปบ่นว่าอะไร รู้แล้วว่าโอ้โหอ๋อเห็นแล้ว เห็นเวทนาแล้วเห็นนะว่ามันมีอาการอย่างนั้นนะอ๋อมันมีอาการปวดนะอาการปวดเป็นอย่างนี้นะอาการปวดอย่างนี้ผู้ที่พูดเกี่ยวกับอาการปวดอ่ะ ผู้รู้ในอาการปวดเมื่อกี้แม่ครูพูดว่า ไม่ต้องไปสนใจในสิ่งที่ถูกรู้คืออาการปวดเนาะแต่ให้มารู้ผู้รู้ในอาการปวด เพราะมันจะพ้นทุกข์ได้ต้องมาใส่ใจใน ผู้รู้ในสิ่งที่ ถูกรู้ เข้าใจไหมเมื่อมาใส่ใจในผู้รู้ในสิ่งที่ถูกรู้ เวทนาสัญญาสังขาร เนาะที่เมื่อกี้เราไม่ได้สนใจมันมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้นะ มันทำงานของมันอยู่แต่ถ้าเรามาสนใจในผู้รู้และเห็นผู้รู้ตามความเป็นจริงว่า ผู้รู้เนี่ยก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ตรงนี้ เขาเรียกว่าจะถอนอุปทานทั้งยวงตั้งแต่วิญญาณขันธ์ ไปถึงเวทนาสัญญาสังขารและรูป เขาว่าถอนทั้งยวง แต่ถ้าเราไปรู้อยู่ที่เวทนาก็จะติดอยู่ตรง ผู้รู้ เพราะก้าวล่วงทุกข์ได้ต้องก้าวลงผู้รู้ กิเลสไม่ได้อยู่ที่เวทนา ไม่ได้สู่สัญญาไม่อยู่สังขารกิเลสอยู่ที่มันยึดจิตว่าเป็นตัวตนหรือยึดผู้รู้ว่า เป็นตัวตน แต่ถ้าเห็นว่าผู้รู้เนี่ยไม่ใช่ตัวตนล้มขบวนไหม ล้มขบวนงงไหม
ไม่งงค่ะแม่
ใครงงบ้าง ไม่งงเนาะ อ่ะหมอวีอ่ะ งงตรงไหนอ่ะหมอวี
ที่รู้ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยค่ะแม่ แม่บอกว่าให้รู้ตัวข้างหลังอะ
อ่ะ หมอวีเห็นไหมครูไหม
ค่ะ
เห็น เนี่ยรู้มาข้างหน้า
ค่ะ
แต่หมอวีจริงๆแล้วต้อง หมอวีเห็นแม่ครูด้วยแล้วหมอวีต้อง
ต้องเห็นที่
เห็นตัวเองด้วยนั่นแหละรู้ตัวหลัง
อ๋อ
อย่าเอามารู้ตัวหน้าอย่างเดียวแต่ตัวหน้าตัวหลังต้องรู้พร้อมกัน
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่รู้ตัวหลังแสดงว่าไม่รู้ตัวเอาตัวเราไปรู้
ค่ะ
รู้ถูกตัวยัง
รู้ตัวแล้วค่ะ
แล้วรู้ยังนะว่าตัวหน้าตัวหลังคืออะไร เหมือนเราเอาตัวเราอ๋อเวทนาเป็นอย่างนี้นะมันมีอารมณ์แบบนี้นะอ๋อหนูก็เห็นอยู่นะว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนี่ยมันก็เหมือนกับเอาเราไปรู้หน้าหมด
อืม
แต่เราไม่เคยรู้ตัวหลังอวิชชาอยู่ที่ตัวเราผู้รู้ตัวหลัง ใช่ไหม นั้นตาเห็นรูปหูกระทบเสียงมีตานอกที่เห็นแล้วแต่ตาในต้องเกิดด้วยคือเห็นเราผู้รู้ เห็นเราผู้รู้มันจะอยู่คู่กันอย่างเงี้ยในทุกขณะรู้นอกรู้ในรู้นอกรู้ใน คู่กันไปอย่างนี้เลยแต่ถ้ารู้นอกอย่างเดียวมันเอาเราไปรู้ แต่มันไม่รู้ตัวเรา ตัวเนี้ยมรรคไม่เกิดและพ้นทุกข์ไม่ได้เพราะกิเลสอยู่ที่ ตัวเรา แต่ถ้ามันมีสิ่งที่ถูกรู้เนี่ยเห็นแม่ครูด้วย และเห็นตัวเองด้วยก็ฟังแม่ครูรู้เรื่อง ถูกไหมแต่เห็นตัวเราตัวจิตตสังขารที่มันปรุงแต่งที่มันพูดไม่หยุดคือตัวเราอะเนาะที่สำคัญว่าตัวเราพอเห็นปุ๊บมันก็จะใช่เราไหมไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่เราถูกไหมมันจะไม่ใช่เราเป็นอัตโนมัติเลยเพราะรู้เรา
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้จะมีค่าไหม ไม่ได้มีค่าอะไรแล้วก็เหมือนเราไปรู้ข้างหน้าข้างหน้าไม่ได้มีค่าเลยละพอรู้แล้วว่า ตัวพาไปเกิดจริงๆไม่ใช่อีตัวข้างหน้าแต่อีตัว อยู่ข้างใน ใช่ไหมอันนี้คือรู้หลัง รู้ไม่ใช่จำมีสภาวะธรรมรองรับคือการเห็นญาณเกิดขึ้น ญาณที่จะเกิดขึ้นญาณปัญญาจะเกิดขึ้นไม่ใช่จากความรู้ ไม่ใช่จากความจำและไม่ใช่จากการอ่าน แต่ญาณปัญญาที่จะเกิดขึ้นคือ รู้เห็นความเป็นจริงของทุกสภาวะในขณะ ปัจจุบันเท่านั้น นั้น ไอ้ที่จำอะไรมาลืมไปได้เลย ไอ้ที่รู้อะไรมาลืมไปได้เลยเพราะมันไม่สามารถทำให้รู้ตัวได้ ความรู้นั้นยิ่งขวางความรู้ตัวไหม ขวางถ้ามันรู้เป็นเครื่องขวางจะเก็บมันไว้ไหม ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเสียดายกิเลส ตลกเนาะความรู้มันเป็นกิเลส ไม่ต้องเสียดายเพราะถ้ารู้เยอะมันจะขวาง ถูกไหมมันจะขวางความรู้ตัว แต่ถ้ารู้ตัวไม่ต้องรู้อะไรเลยรู้ตัวต้องรู้อะไรไหม รู้หมดทุกอย่างแล้วและเดี๋ยวความรู้จะมาจากความรู้ตัวความรู้ที่พูดได้อะนะพูดได้หมายถึงว่าสมมุติที่เอามาสื่อสารได้มันจะแตกฉานออกมาจากรู้ตัวแต่ไม่ใช่เอาความรู้ที่จะแตกฉานไปถึงความรู้ตัวได้ คนละทางอันนี้ไม่งงเนาะหรือกูไม่งงคนเดียว
ไม่งง
งงไหม
ไม่งง
จ๋างงไหม พูดไปพูดมาก็มาอาจารย์อธิบาย เมื่อกี้แม่ครูพูดว่าอะไรลืมไปแล้ว ใครจำได้ไหม อะไรนะพูดว่าอะไรนก
เราเอาความรู้ไปสู่ความรู้จริงๆไม่ได้ความรู้ตัวจริงๆความรู้อะที่มีอยู่อะ
เอาใหม่เอาใหม่
เราเอาความรู้จริงๆที่เกิดจากการรู้เราอะไปรู้ทุกอย่างได้
รู้คิดน่ะรู้คิด
ไปรู้ทุกอย่างได้แต่เราเอารู้คิดเนี่ยเอาคิดรู้อะ
ใช่ คิดรู้
มารู้สิ่งที่เป็นความที่เป็นรู้จริงๆไม่ได้
ใช่ถูกต้อง มันขวางกัน
ใช่ค่ะ
มันจะขวางกันสมมุติจะบังวิมุตติทันที เมื่อเห็นอะไรเป็นภาระต่อหนทางทิ้งรวด ไม่น่าเสียดายเลยเพราะจุดหมายปลายทางของเราก็คือสิ้นทุกข์ ไม่ได้แบกตำราไปด้วย ไม่ได้แบกความรู้ไปด้วยไม่แบกอะไรไปด้วยทั้งนั้น จุดหมายปลายทางของเราคือไม่แบก ไม่เป็นภาระเพราะการปฏิบัติไม่ใช่ภาระแล้วรู้ในขณะปัจจุบันก็ไม่ใช่ภาระ แต่เมื่อไหร่ที่
คิด
คิดว่ากูจะรู้ยังไงวะ แล้วกูจะทำยังไงคิดไปอีกแล้วเมื่อคิดจะขวางไหมคิดขวางรู้ คิดนะขวางรู้ แต่รู้ไม่ได้ขวางคิด
ความคิดใช่
งงอีกไหม ไม่งง นับวันยังพูดกำกวง ใช่ไหม คิดไม่เคยรู้ว่าขวางไอ้รู้ไม่เคยขวางคิดนะ
แต่คิดความรู้
คิดอยากจะทำอะไรในรู้ก็ได้ ถูกไหมแต่เมื่อไหร่ที่มันคิด จะขวางรู้ทันที เพราะไปกับความคิดปุ๊บจะพบรู้ไหม
ไม่พบ
ไม่พบ ใช่ไหมแต่ถ้าพบรู้แล้วก็จะพบคิดด้วย แต่ถ้าพบคิดแล้วจะไม่พบรู้ นั้นให้พบรู้แล้วจะเจอคิด
ไม่เอาคิด มาพบรู้ <laughs> เพราะมันจะไม่รู้
ไม่เอาคิดไปพบรู้แล้วมันจะไม่รู้มันรู้ไต มันก็วนอยู่อย่างนี้งงไหมพี่กล คือธรรมะเหมือนมันย้อนแย้งมอวีเข้าใจไหมเข้าใจเมื่อกี้ที่พูดไหม มันย้อนแย้งตลอด คือไม่ใช่สังขารบังหน้า แค่นั้นเอง รู้ในขณะปัจจุบันนั่นแหละ มีเท่านี้จริงๆ